Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1185 ความลับของเหมือง หลังจากหลอมรวมคัมภีร์หนังแกะและหยกมหาตมะการฝึกฝนและพลังเทพเจ้าหยางฉีก็ดีขึ้นอย่างมากในความเป็นจริงแล้วพลังเทพของเขาเกือบจะถึงจุดที่สามารถเติมเชื้อเพลิงให้ก้าวไปสู่ระดับเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่ได้ หวังว่าเขาจะได้ชิ้นส่วนของหยกมหาตมะเพิ่มขึ้นในไม่ช้าเขาแน่ใจว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนสักแห่งที่จะพบได้ในโลกแห่งเทพเจ้า ท้ายที่สุดเขาเป็นผู้ปกครองสูงสุดของโลกอมตะในตอนนี้ทั้งโลกในอดีตและโลกอนาคตต่างก็ถูกบูชายัญโดยสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและไม่มีหยกชิ้นใดปรากฏขึ้นในช่วงเวลานั้นดูเหมือนจะบ่งบอกว่าไม่มีชิ้นส่วนใดในโลกอมตะอีกแล้ว และนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องไปอยู่ในโลกของเทพเจ้า ทันทีที่เขาเดินออกไปในที่โล่งเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งรออยู่ข้างนอกด้วยความเคารพ คุณชาย เธอพูดเจ้าต้องการอะไรกินไหม เจ้าอยู่ในความสันโดษมานานกว่า1 เดือน เธอเป็นหญิงสาวคนเดียวกับที่เขาช่วยชีวิตจากการถูกข่มขืนโดยหวงเว่ยหลง เธอเป็นคนสวยบอบบางที่เรียกตัวเองว่าเชอรี่เห็นได้ชัดว่าเธอต้องการเก็บแซ่และชื่อจริงของเธอไว้เป็นความลับและหยางฉีก็ไม่อยากกดดันประเด็นนี้เขาไม่ได้เก็บงำแรงจูงใจซ่อนเร้นใดๆในการช่วยเหลือเธอและอันที่จริงหลังจากได้รับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับคุณค่าของศีลธรรมเขาก็พยายามที่จะเพิ่มการกระทำทางศีลธรรมเข้าไปในพฤติกรรมของเขา ข้าไม่ต้องการอะไรกินแล้วเขากล่าวจากนี้ไปข้าอยากให้เจ้าดูแลภูเขาทั้งลูกนี้จับตาดูหญิงสาวและนางสนมคนอื่นๆรวมถึงคนงานเหมืองหญิงด้วยเราจะออกกฎใหม่ที่นี่เพื่อให้แน่ใจว่าผู้หญิงจะไม่ถูกข่มขืนหรือฆ่าที่จริงข้าอยากให้ผู้ชายและผู้หญิงแยกจากกันเจ้าจัดการเรื่องนั้นได้ไหม ข้าได้เริ่มทำแล้วคุณชายเธอตอบมีเรื่องที่เกี่ยวข้อง 2-3 เรื่องที่ข้าต้องการรายงานให้เจ้าทราบแต่เจ้าเก็บตัวอยู่ดังนั้นข้าไม่มีทางที่จะรายงานเรื่องนี้ได้ตอนนี้เจ้าออกมาแล้วคุณชายข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะบรรลุถึงสวรรค์โดยเร็ว ข้าไม่รีบร้อนอะไรอย่างไรก็ตามเรามีเวลาอีกไม่กี่เดือนก่อนจะถึงสิ้นปีและจำเป็นต้องส่งผลผลิตของปีเราเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องนั้น เมื่อพิจารณาจากจางอยู่ฟางที่เก็บสมบัติส่วนตัวของหวงเว่ยหลงกลับคืนมาเรามีเงินสำรองเพียงพอที่เราสามารถใช้ตามสิทธิ์ของเราเป็นเวลา3 ปีโดยไม่ต้องทำการขุดใดๆเลยแม้แต่วันเดียวเชอรี่ได้ตกอยู่ในบทบาทของเธอในฐานะสาวใช้ของหยางฉีแล้ว มหัศจรรย์กรุณาเรียกหาจางอยู่ฟางข้าต้องการดูคลังแร่และตรวจสอบตัวเหมืองเองข้าสนใจที่จะดูว่าแหล่งแร่อยู่ลึกแค่ไหน จากนั้นเขาก็โบกมืออย่างไม่ใส่ใจ เชอรี่รีบจากไปแล้วกลับมาพร้อมกับจางจูฟางและสาวกอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ติดตามที่ภักดีของเขา เราโค้งคำนับพี่ชายจางหยูฟางกล่าวพร้อมกับคุกเข่าลงและคุกเข่าลงเขากลายเป็นคนสำคัญอย่างรวดเร็วและตอนนี้ไม่มีใครในเหมืองกล้าที่จะท้าทายอำนาจของเขา เขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามต้องการแม้ว่าเขาจะตระหนักดีว่าทั้งหมดนั้นต้องขอบคุณหยางฉีและเขารู้ว่าหยางฉีสามารถพรากทุกอย่างไปจากเขาได้ในทันที ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ทำอะไรวู่วามในเดือนที่หยางฉีอยู่อย่างสันโดษเช่นการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเขากลับระมัดระวังและมีมโนธรรมก่อนหน้านี้เหมืองทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้นโดยมีคนงานเหมืองจำนวนน้อยลงที่มีส่วนร่วมในปฏิบัติการยักยอกเงินและหัวโจกเก่าหลายคนถูกเรียกตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง พาข้าไปที่คลังสมบัติ ครับท่าน จางอยู่ฟังนำเขาออกจากภูเขาและไปที่เหมืองทั้งหมดมีพื้นที่เพียงไม่กี่ร้อยลี้และกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องมีการขุดอุโมงค์ไปทุกทิศทุกทาง จริงๆแล้วมีคลังสมบัติอยู่ 2-3 แห่งซึ่งสร้างจากหินและดูเหมือนปราสาทขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปในคลังสมบัติหลังแรกพวกเขาเห็นกองศิลาเทพเจ้าซึ่งส่วนใหญ่มีคุณภาพต่ำหรือปานกลางและจำเป็นต้องได้รับการขัดเกลาก่อนที่จะนำไปใช้ได้ ในสถานที่อื่นในเหมืองมีเตาหลอมที่สามารถใช้เพื่อจุดประสงค์นั้นโดยการให้ความร้อนแก่แร่มันเป็นไปได้ที่จะขับไล่สิ่งเจือปนภายในออกมาซึ่งจะส่งผลให้ก้อนแร่ที่ใหญ่ขึ้นถูกลดขนาดลงเหลือขนาดเท่าลูกหัวแม่มือนั่นคือผลผลิตขั้นสุดท้ายที่จะส่งมอบให้กับนิกาย ทุกๆปีเมื่อถึงเวลาส่งมอบผลงานประจำปีจะมีคนจากนิกายเข้ามาตรวจสอบศิลาเทพเจ้าอย่างเป็นทางการ และแน่นอนคลังเก็บของถูกดูแลอย่างเข้มงวดโดยทั้งคนและหน่วยไร่มนต์ อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นทั้งหมดแล้วหยางฉีก็ส่ายหัวรูปแบบค่ายกลคาถาเช่นนี้ไม่สามารถหยุดปรมาจารย์ที่แท้จริงได้ข้าพนันได้เลยว่าคลังเก็บของถูกขโมยตลอดเวลาข้าถูกไหม ใช่ในอดีตสาวกจากเตาแห่งปีศาจและปรมาจารย์ด้านปีศาจบางคนจะแอบเข้ามาและขโมยศิลาเทพเจ้าบางครั้งผู้ร้ายก็เป็นคนจากเมืองอื่นด้วยซ้ำเราประสบกับความสูญเสียทุกปีเนื่องจากการโจรกรรม อะไรนะคนจากเมืองอื่นปล้นเราหยางฉีขมวดคิ้วทำไมพวกเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะเมืองอื่นเป็นศัตรูของเราจริงอยู่เราทุกคนเป็นสมาชิกของนิกายบ้านบวงสรวงเทพแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำตามสิทธิ์ของเราในการเข้าร่วมนิกายและถ้าเราไม่ทำเราจะถูกลงโทษ ดังนั้นจึงมีการสู้รบกับเหมืองที่อยู่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องในเดือนที่ผ่านมาเราได้ทะเลาะกับนักขุดคนอื่นหลายครั้งที่เราจับได้ว่าแอบเข้ามาเพื่อขโมยจากเราพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานด้วยซ้ำข้าไม่รู้ว่ากำลังเกิดขึ้นเพื่อนสาวกต่อสู้และฆ่ากันเองเขายิ้มอย่างเย็นชาแล้วสิ่งที่เกี่ยวกับเราล่ะเราแอบเข้าไปในเมืองอื่นเพื่อขโมยจากพวกเขาหรือไม่ตอบแทนฟันต่อฟัน เมื่อก่อนเราจะทำเช่นนั้นแต่ตั้งแต่ท่านเข้าควบคุมพี่ชายสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปหวงเว่ยหลงมีข้อตกลงกับสาวกจากเต๋าแห่งปีศาจและชาวปีศาจและใช้พวกเขาเพื่อโจมตีเมืองอื่นๆเขาทำกำไรได้ค่อนข้างมากจากสิ่งนั้นแต่ตอนนี้ข้อตกลงเป็นโมฆะนอกจากนี้เราไม่ได้เข้าร่วมการประชุมใหญ่ของหัวหน้าแก๊งซึ่งทำให้เราเป็นศัตรูตัวฉกาจของเมืองอีก55แห่ง ขณะที่พวกเขาเดินออกจากปราสาทจางหยูฟางก็อธิบายต่อไปว่าหัวหน้าแก๊งจากเมืองทั้งหมดจะมาพบกันเป็นครั้งคราวเพื่อตัดสินว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา ใครก็ตามที่ครองตำแหน่งสูงสุดจะไม่เพียงรอดพ้นจากการปล้นเท่านั้นแต่ยังจะได้รับส่วยอีกด้วยแน่นอนในเมื่อหวงเว่ยหลงตายแล้วและเมือง13ของข้าก็ไม่ได้ส่งใครไปประชุมหัวหน้าแก๊งทุกคนจึงคิดว่าพวกเขาเป็นคนอ่อนแอที่สามารถถูกเหยียบย่ำได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้นศิษย์อีกคนกล่าวข่าวได้แพร่ออกไปว่าเราได้ยึดสมบัติส่วนตัวของหวงเว่ยหลงและผู้คนจำนวนมากก็อยากที่จะได้ครอบครองมันด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเจ้าพี่ชายเราหวังว่าเจ้าจะสามารถเสริมสร้างรูปแบบค่ายกลคาถาของเราเพื่อปกป้องเราจากการรุกรานจากภายนอก ไม่ต้องบอกก็ได้หยางชีตอบเขาโบกนิ้วและได้ยินเสียงแตกเมื่อรูปแบบค่ายกลคาถาที่มีอยู่ทั้งหมดพังทลายลงจากนั้นพลังชีวิตที่เกิดขึ้นก็หมุนวนเป็นรูปร่างของการสะกดแบบใหม่ซึ่งจมลงสู่พื้นและจางหายไปจนมองไม่เห็น เจตนาค่าแห่งสวรรค์และโลกการเปลี่ยนทิศทางดวงดาวหยางฉีกำมือแน่นเรียกพลังแห่งต้นกำเนิด1 2ขั้ว3พลัง4ส่วน5ระยะ6ทิศทาง7ดาว8ตรีโกณมิตร9ตำหนักและ10ความโดดเด่นเขาร้างรูปแบบค่ายกลคาถา10รูปแบบค่ายกลที่ตอนนี้กำลังทำงานอย่างลับๆใต้ปราสาทขนาดมหึมาอย่างไรก็ตามไม่มีสาวกคนใดที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น สาวกคนหนึ่งมองไปรอบๆแล้วพูดว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ชายเจ้าเพิ่งถอดรูปแบบค่ายกลคาถาออกหรือไม่นั่นจะไม่ทำให้ปราสาทไร้ที่พึ่งเหรอ หยางชียิ้มทำไมเจ้าไม่ทำการทดสอบเล็กน้อยดูว่ามีรูปแบบค่ายกลคาถาใดๆอยู่ในนั้นหรือไม่ ศิษย์คนนั้นชักดาบอย่างระมัดระวังก้าวไปข้างหน้าและพุ่งไปที่ปราสาทอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเข้าไปใกล้แสงจ้าก็สว่างขึ้นและกระบี่ของเขาก็พังทลายเป็นผุยผง สาวกคนอื่นๆเริ่มเหงื่อออกทันที พี่ใหญ่เราจะกลับเข้าไปข้างในได้อย่างไรจางจูฟางถาม ด้วยสิ่งเหล่านี้หยางชีกล่าวโบกมือแล้วส่งกระดาษยันให้จางจูฟางด้วยเครื่องรางนั้นเจ้าสามารถนำคนทั้งกลุ่มเข้าไปข้างในได้เข้าใจใช่ไหม ครับท่านจางหยูฟางได้ตอบกลับถ้ามีคนมาปล้นเราจะฆ่าเขาไหม เพียงแค่ขับไล่พวกเขาออกไปพวกเขาจะไม่สามารถฝ่าล้อมนั้นไปได้และถ้าพวกเขายืนกรานที่จะพยายามพวกเขาก็จะตาย อากก เมื่อหันไปทุกคนเห็นใครบางคนกำลังทำงานกับเตาหลอมอยู่ห่างๆถูกเปลวไฟลุกท่วมในพริบตาเขากลายเป็นขี้เถ้า มีคนตายอีกแล้วที่เตาหลอมสาวกคนหนึ่งพูดพร้อมกับส่ายศีรษะไฟนั้นร้ายแรงด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวความร้อนของเตาเผาจึงยิ่งเลวร้ายกว่าปกติมันฆ่าในทันที หยางฉีเงยหน้าขึ้นมองแสงแห่งความตายที่ตกลงมาจากท้องฟ้า มี1 เดือนแล้วที่อากาศร้อนจัดและรุนแรงถึงตายและคนงานเหมืองก็ไม่มีอะไรป้องกันได้เป็นเงื่อนไขว่าจะมีผู้เสียชีวิตในเงื่อนไขเหล่านี้แม้แต่เทพกึ่งเทพที่อยู่กลางแดดนานพอก็จะหมดพลังเทพและตายในที่สุดหยางฉีส่ายหัวของเขาไปซื้อยาเพื่อป้องกันความร้อน แต่สิ่งเหล่านี้มีราคาแพงมากจางหยูฟางกล่าวถ้าเราใช้ทุนสำรองของเรามันจะเป็นเรื่องยากที่จะบรรลุสิทธิ์นอกจากนี้พี่ชายเรามีส่วนใหญ่ที่กันไว้เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าสร้างความประทับใจที่ดีในนิกายดูสิคนงานเหมืองที่ตายไป 2-3 คนก็ไม่มีอะไรต้องกังวลพวกเขาตายตลอดเวลา ตอนที่ 1186 ความลับของเหมืองตอนที่2เรื่องของราคาไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องพิจารณาหยางฉีกล่าวคนงานเหมืองก็เป็นคนและศิลาเทพก็เป็นแค่หินการช่วยชีวิตเป็นอุดมคติของสวรรค์ ดังนั้นจงหายาที่จำเป็นเพื่อให้คนงานเหมืองเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หยางฉีพยายามที่จะปกครองด้วยศีลธรรมและความเมตตากรุณาและมันยังคงให้ประโยชน์แก่เวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าไม่มีใครกล้าขัดขืนคำสั่งของเขา เหล่าสาวกรีบออกไปพร้อมกับทรัพยากรจากเหมืองเพื่อซื้อยาการซื้อยาหลายแสนรายการเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่อาจทำให้ทั้งเหมืองตกอยู่ในภาวะคับขันทางการเงินได้อย่างไรก็ตามหยางฉีไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น ด้วยการโบกมือเขาสามารถผลิตหินทวยเทพและหินทวยเทพคุณภาพสูงได้ ไปกันเถอะข้าต้องการดูว่าคนงานเหมืองเหล่านี้ต้องรับมือกับสภาพความเป็นอยู่แบบไหน เจ้าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นจริงๆพี่ชายจางหยูฟางกล่าวเหมืองจริงนั้นอันตรายมากไม่เพียงแต่มีความกังวลอย่างต่อเนื่องเท่านั้นแต่คนงานเหมืองจำนวนมากยังโกรธต่อการตายของหวงเว่ยหลงตอนนี้ทุกอย่างสงบสุขและพวกเขากลัวที่จะทำอะไรแต่การจลาจลอาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อเจ้าสำคัญเกินกว่าที่จะทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายพี่ชาย ข้าจะสบายดีหยางชีกล่าวถ้าข้าไม่แสดงพลังให้คนงานเหมืองประทับใจพวกเขาจะก่อการจลาจลในที่สุดหยางฉีรู้ว่าการปกครองด้วยศีลธรรมและความเมตตากรุณาเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการจลาจลอย่างไรก็ตามเขาจำเป็นต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่ามีการคุกคามจากกองกำลังทหารเพื่อหนุนหลังทั้งหมด นอกจากนี้เขาต้องการเห็นชีวิตของคนงานเหมืองจริงๆและประเมินสถานะของแหล่งแร่แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างสายเทพและศิลาเทพได้แต่แน่นอนว่าการฝึกฝนของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อการบ่มเพาะของเขาเพื่อดูว่าแร่พัฒนาอย่างไรในสภาพธรรมชาติและนั่นจะช่วยเขาในการทำสลักเทพอย่างแน่นอน ความสามารถที่โดดเด่นของเจ้าไม่มีใครเทียบได้และไม่มีใครเทียบได้พี่ชายสาวกคนหนึ่งทำหน้าบูดบึ้งคนงานเหมืองจะไม่กล้ายกนิ้วให้เจ้า ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมุ่งหน้าลึกเข้าไปในเหมือง พวกเขาเห็นคนงานเหมือง 2-3 คนระหว่างทางส่วนใหญ่กำลังดิ้นรนกับแร่จำนวนมากบางคนมองไปที่หยางฉีด้วยท่าทางที่ซาบซึ้งในขณะที่คนอื่นๆแทบจะไม่ได้ซ่อนความเกลียดชังที่ริบหรี่ในดวงตาของพวกเขา มีความแตกต่างค่อนข้างมากระหว่างหยางฉีและกลุ่มของเขาซึ่งกำลังเดินไปมาอย่างสบายๆและไม่มีใครขัดขวางและคนงานเหมืองที่แบกของหนักไว้บนหลังของพวกเขา ยิ่งลงไปลึกเท่าไรพวกเขาก็ยิ่งเห็นคนงานเหมืองมากขึ้นเท่านั้นสำหรับอุโมงค์นั้นเป็นเหมือนถ้ำขนาดใหญ่ที่ทอดยาวออกไปทุกทิศทุกทาง คุกเข่าลงซะพวกคนงานเหมืองห่วยแตกสาวกคนหนึ่งตะโกนขึ้นหัวหน้ามาแล้ว คนงานเหมืองบางคนค่อยๆคุกเข่าลงแต่คนอื่นๆก็หายไปในอุโมงค์ดูเหมือนจะมึนงงเมื่อเห็นหยางฉีและเหล่าสาวก อะไรกันศิษย์อีกคนกล่าวคนงานเหมืองเหล่านี้คิดว่าหวงเว่ยหลงเป็นผู้นำของพวกเขาจริงๆต่อให้เขาตายก็ไม่ฟังเราและพวกเขาก็บ่นอยู่ตลอดเวลาข้าคิดว่าเราควรฆ่าพวกมันให้หมดและรับเลือดใหม่เข้ามาที่นี่ ไม่พวกมันจะต้องเชื่อฟังจางจูฟางกล่าวเขาสามารถบอกได้ว่าหยางฉีวางแผนที่จะจัดการสิ่งต่างๆอย่างไร ในตอนที่เขากำลังจะเรียกคนงานเหมืองทั้งหมดมารวมกันก็มีเสียงดังกึกก้องลึกไปถึงหูของพวกเขาและพื้นใต้เท้าของพวกเขาก็เริ่มสั่นไหวในเวลาเดียวกันมีบางสิ่งที่คล้ายกับแรงโน้มถ่วงลอยขึ้นมาจากด้านล่าง ยุบตัว มันเป็นถ้ำ คนงานเหมืองกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางทันทีสีหน้าของพวกเขาดูหวาดกลัว แรงดึงดูดนั้นมหาศาลจนแม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ในพริบตาหยางฉีและเหล่าสาวกดูเหมือนจะตกอยู่ในอันตรายจากการถูกดูดเข้าไป อย่างไรก็ตามหยางฉีเพียงแค่หัวเราะเบาๆเขายื่นฝ่ามือออกมาและใช้พลังแห่งเทพเพื่อหยุดถ้ำพื้นดินมีเสถียรภาพทันทีในโลกมนุษย์การเคลื่อนไหวแบบนั้นอาจไม่น่าประทับใจแต่ในโลกของเทพเจ้ามันต้องใช้พลังแห่งเทพเจ้าจำนวนมหาศาลเพื่อดึงออกมาได้สำเร็จ ยุบตัวงั้นเหรอหยางฉีกล่าวเหมือนกับดักมากกว่ามาที่นี่เขาทำท่าทางจับซึ่งส่งผลให้เกิดเสียงกรีดร้องจากด้านล่างเมื่อบางสิ่งขนาดใหญ่ถูกลากขึ้นมามันดูเหมือนตัวลิ่นแต่ตัวมันใหญ่เท่าช้าง บูม ขณะที่มันกรีดร้องคนงานเหมืองก็มองด้วยความตกใจนั่นคือสัตว์เดรัจฉานปีศาจประเภทที่ทรงพลังข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนึ่งในนั้นอยู่ในเหมืองของเราพวกมันขุดอุโมงค์ผ่านพื้นโลกและใช้พลังปราณอันชั่วร้ายใต้พิภพเพื่อสร้างกระแสน้ำวนเพื่อจับเหยื่อ มันเป็นปีศาจในระดับกึ่งเทพด้วยพลังเทพอสูรที่เต้นเป็นจังหวะซึ่งทำให้สามารถโค่นล้มมนุษย์กึ่งเทพได้หลายสิบคนเห็นได้ชัดว่ามันเป็นผู้นำในหมู่ชนเผ่าอสูรและเฝ้ารอที่จะฆ่าหยางฉีและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา วางข้าลงเดี๋ยวนี้ไอ้หนูปีศาจเดรัจฉานตะโกนขณะที่มันดิ้นรนข้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฟีนิกซ์เปลวอัคคีแม่ทัพคนสำคัญตามข้อตกลงของเรากับหัวหน้าคนงานหวงเว่ยหลงเจ้าควรจะส่งสวยแร่ให้เราทุกเดือนแต่เจ้าก็รับปากหากเจ้าไม่ปล่อยข้าเราจะทำลายเหมือง13ของเจ้าลงกับพื้นในระหว่างการรุกรานของปีศาจครั้งต่อไป ชายร่างกำยำก้าวไปข้างหน้าจากคนงานเหมืองในบริเวณใกล้เคียงและพูดว่าหัวหน้าคนงานนี่หมายความว่าจะมีการบุกรุกของปีศาจในอนาคตอันใกล้นี้เจ้าต้องไม่ถือเอาสถานการณ์นี้เป็นเรื่องเล็กน้อยโดยเด็ดขาดปีศาจเดรัจฉานเป็นแม่ทัพในหมู่ปีศาจและถ้าเราจ่ายพวกมันออกไปพวกมันก็จะป้องกันการรุกรานได้โปรดหัวหน้าเจ้าต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง พี่ชายจางหยูฟางกล่าวนั่นเป็นหนึ่งในเจ้านายในหมู่คนงานเหมืองเขาเป็นคนที่ดื้อรั้นและดื้อรั้นชื่อปาเทียนเซียงเขามีอิทธิพลมากในหมู่คนงานเหมืองและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหวงเว่ยหลงเขาอยู่ที่นี่ในเหมืองมากว่า 20 ปีซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นโจรที่ดุร้ายเขาแข็งแกร่งมากเกินระดับของศิษย์ฝึกหัดส่วนใหญ่ด้วยซ้ำปาเทียนเซียงหยางฉีมองไปที่ชายคนนั้นและคนงานเหมืองทุกคนที่ขนาบข้างเขาและบอกได้เลยว่าพวกเขากำลังอยากจะก่อจลาจลเขายิ้มอย่างเย็นชาและพูดว่าเจ้าก็มาที่นี่เหมือนกัน เขาเคลื่อนไหวอย่างฉับไวส่งกระแสพลังเทวะมหาศาลออกไป ฮึมตรงกันข้ามกับความคาดหวังปาเทียนเซียงต่อต้านจริงๆจากนั้นเขาก็กำหมัดแน่นและตะโกนว่ามาฆ่าพวกมันให้หมดเราทำงานให้กับจักรพรรดิปีศาจแล้วเขาเรียกว่าการยิงในเหมืองนี้ซึ่งหมายความมาว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการใครสนใจเกี่ยวกับบ้านแห่งเทพเจ้าชนเผ่าอสูรเป็นคนที่ทรงพลังอย่างแท้จริง บูม เขาปล่อยหมัดทำให้พลังแห่งเทพพองตัวกลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์ที่เหมือนจริงซึ่งบินตรงไปยังหยางฉีด้วยกรงเล็บแยกเขี้ยว การบินของฟีนิกซ์ มันเป็นทักษะพลังปราณที่น่าเกรงขามของชนเผ่าอสูร มันควรจะน่าประทับใจไหมหยางฉีพูดโดยแทบไม่ได้มองเลยแตกสลายเขาดีดนิ้วและการแสดงพลังเทพของฟีนิกซ์ก็ระเบิดออกมาในเวลาเดียวกันได้ยินเสียงดังตุ๊บเมื่อมีรูเลือดปรากฏขึ้นที่หน้าอกของปาเทียนเซียงแม้ในขณะที่เสียงกรีดร้องเล็ดลอดออกมาจากปากของเขาหยางฉีก็เอื้อมมือไปจับแขนของเขา เจ้าสมคบคิดกับสัตว์เดรัจฉานนั่นใช่ไหมเขาพูดว่าคนขุดแร่ขี้โกงต้องใช้ความกล้าอย่างมากในการคิดร้ายกับหัวหน้าคนงานด้วยตัวเอง จู่โจมปาเทียนเซียงกรีดร้องทุกคนรวมพลังได้เวลาจลาจลแล้ว ใครก็ตามที่ก่อการจลาจลจะถูกประหารชีวิตทันทีจางอยู่ฟางตะโกนวิ่งไปข้างหน้าและสังหารคนงานเหมืองโหลที่เพิ่งจะเริ่มการต่อสู้ เมื่อมองไปรอบๆหยางฉีก็เห็นว่าคนงานเหมืองจำนวนมากเริ่มคลั่งไคล้บางคนตะโกนคำขวัญและคำพูดติดปากเขายิ้มอย่างแผ่วเบาและเปล่งเสียงอันเย็นชาออกมา เสียงนั้นเหมือนกับคลื่นเสียงระเบิดที่แผ่ออกมาและส่งคนงานเหมืองให้ถอยกลับไปไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะเข้าใกล้ได้คนงานเหมืองหลายคนเป็นกึ่งเทพที่ทรงพลังและบางคนมีอาวุธด้วยซ้ำแต่เสียงนั้นทำให้อาวุธแตกและทำให้คนงานเหมืองหลายคนหมดสติไป อะไรกัน คนงานเหมืองคนอื่นๆที่รีบเร่งไปยังที่เกิดเหตุรู้สึกหวาดกลัวกับภาพที่เห็นในดวงตาของพวกเขามันเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ต่อหน้าเทพเจ้าท้ายที่สุดการตะคอกเพียงครั้งเดียวก็ทำให้กึ่งเทพที่ทรงพลังหลายร้อยคนหมดสติไปโดยสิ้นเชิงทุกคนที่นั่นจะจัดการกับกำลังเช่นนั้นได้อย่างไร นำคนที่หมดสติไปโยนลงในเตาหลอมหยางฉีกล่าวพวกเขากำลังจะกลายเป็นผู้เสียสละ อะไรนะจางหยูฟางกล่าวด้วยความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรนะพี่ใหญ่ ไม่ฟังเหรอข้าบอกว่าให้รวบรวมคนที่หมดสติแล้วโยนเข้าไปในเตาหลอมหยางฉีสะบัดแขนเสื้อของเขานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกบฏและผู้ทรยศ ครับท่าน สาวกเดินไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลและเริ่มรวบรวมคนงานเหมืองที่หมดสติ อย่างไรก็ตามหยางฉีตะคอกอย่างเย็นชาเจ้าช้าเกินไปลืมคำสั่งเหล่านั้นเขาโบกแขนเสื้อแล้วลมเทพก็พุ่งขึ้นมาคว้าคนงานเหมืองที่หมดสติไว้ทั้งหมดแล้วพาพวกเขาออกจากเหมืองไปที่เตาหลอม เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันทีที่พวกมันเริ่มไม่อย่างไรก็ตามเสียงกรีดร้องก็หายไปในที่สุดคนงานเหมืองที่เหลือตกตะลึงและรีบคุกเข่าอย่างรวดเร็ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกสวะที่ไม่ยอมรับอำนาจของข้าเห็นได้ชัดว่าหยางฉีเข้าใจถึงเต๋าแห่งการกดขี่และสามารถใช้มันได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการแก่นแท้ของเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่คือความสามารถในการเป็นราชาจักรพรรดิหรือปราชญ์ทั้งหมดด้วยความคิดเดียวกัน เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ